เรียกว่ายุคนี้โทรศัพท์มือถือถือเป็นปัจจัยที่ 5 ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ ไปไหนมาไหนยุคนี้ต้องติดโทรศัพท์มือถือ ซึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้มารีวิวโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้หรอก ผมจะมารีวิวเจ้าตราชั่งตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตราชั่งที่เอาไว้ชั่งน้ำหนักทั่วๆไป แต่มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ เจอผมเหมือนเดิมครับนบ Extreme IT วันนี้ครับผมมีตาชั่ง Xiaomi อยากจะมานำเสนอ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ไม่ใช่อะไรดีนะครับ แต่ผมไปเจอมาในแอปพลิเคชันของ JD Central นะครับ มันจัด flash sale ลดราคานะครับ ตัวนี้อยู่เพียงแค่ 499 บาท ซึ่งจริงๆใน JD Central เนี่ยเขาจะมีของอย่างอื่นลดราคาเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมก็ไปได้ตัวนี้มาไปเจอตัวที่เป็นกล้องวงจรปิด Xiaomi นะครับผมก็ราคา 799 ตัวนี้ 499 ราคาดีมาก ใครสนใจก็ไปลองหาสั่งซื้อดู แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตาชั่งวันนี้ที่ผมรีวิวมีอะไรดี อย่างแรกเลยนะครับ มันคือตราชั่งน้ำหนักทั่วๆไปเนี่ยแหละ ที่เราเอาไว้เหยียบขึ้นไปแล้วก็จะมีบ่งบอกน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยนิดนึง ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบกระจก tempered glass นะครับ มีโลโก้ Mi ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีตรงจุดกลมๆ 4 จุดตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ จะใช้ตัวไฟฟ้าสถิตเนี่ยตรวจวัดค่าต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นค่า BMI ค่าเปอร์เซ็นต์ fat หรือว่าตัวกล้ามเนื้อต่างๆ เวลาเราขึ้นไปชั่งน้ำหนักเนี่ย มันก็จะมีจอดิจิตอลบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่าหนักเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย มันก็จะมีขึ้นตัวเลขนะครับ เราไม่ต้องกดเปิดใช้ แค่ขึ้นไปชั่งปุ๊บ ขึ้นน้ำหนักบอกทันที ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรียบๆจะมีหมุดอยู่ หมุดตรงนี้คือตัววัดน้ำหนักเราต้องวางไว้ที่พื้นเรียบนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องรังถ่านใส่ถ่านนะครับ โดยเขาจะใช้ถ่าน AAA จำนวน 3 ก้อน หรือว่าถ่าน 3A ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ปิดฝาเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็วางไว้ที่โต๊ะพื้นเรียบพื้นราบสักนิดหนึ่ง เราก็จะเห็นกับตัวเลขตรงนี้มันวิ่ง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 อยู่นะครับผม พอมันคำนวณเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตาชั่งจะน้ำหนักเท่ากับ0มันเป็นการเคลียร์น้ำหนักนั่นเองนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานเราสามารถขึ้นไปชั่งน้ำหนักไปอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นตาชั่งปกติก็ขึ้นตัวเลขจบรีวิวครับ ยังครับ เพราะว่าวันนี้ที่ผมมารีวิวมันคงไม่ได้รีวิวอะไรง่ายๆ สั้นๆขนาดนั้น ตัวนี้มันเป็นตราชั่ง Mi Band นะครับ Mi Band Competition Scale 2 ดังนั้นข้อเจ๋งของ Mi เนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นมากกว่าตาชั่งก็คือ ด้านหลังตรงนี้เขามีเขียนบอกไว้ว่า เป็นตาชั่งที่เอาไว้ใช้สำหรับ Android 4.4 หรือ iOS 9.0 ได้ เท่ากับว่ามันเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ และมันต่อมือถือยังไง มันมีอะไรดี เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ โทรศัพท์มือถืออย่างแรกเลย Android แล้วกันวันนี้ลองกันง่ายๆนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะครับ เข้าไป Play Store เสร็จปุ๊บ search หาแอปพลิเคชันนะครับคำว่า Xiaomi ก็ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เจอเลย Mi Fit ตรงนี้ เข้าไปที่ Mi Fit ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ เสร็จลงทะเบียนชื่อผู้ใช้ต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีหน้าโปรไฟล์ของเราน้ำหนักส่วนสูงวันเกิดอะไรต่างๆลงทะเบียนให้เสร็จพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บจะอยู่ที่หน้านี้นะครับพอมาที่หน้านี้เราไม่ต้องทำการจับคู่เราไม่ต้องการเซตไม่ต้องการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่คุณมีตาชั่ง1ตัวก็คือตาชั่งมี่ตัวนี้นะครับจะเห็นตาชั่งอยู่ผมจะลองวางของวางวัตถุลองกดลองอะไรให้ตาชั่งมัน detect เห็นไหมครับตัวนี้มันจะทำงานทันทีนะครับผมลองวางของลองชั่งน้ำหนักเข้าไปนะครับ 0.75 กิโลกรัมมี detect ขึ้นเรียบร้อยขึ้นที่มือถือ auto ตอนแรกผมยังคิดอยู่ตาชั่งเราจะชั่งน้ำหนัก1ทียังต้องมานั่งเปิดแอปต้องมานั่งกดเชื่อมต่อบลูทูธอะไรให้มันยุ่งยากหรือเปล่าแต่อยากจะบอกได้เลยว่าตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแค่เราไปขึ้นชั่งปุ๊บในแอปพลิเคชันก็จะมีบอกทันทีนะครับและอันนี้เป็นการชั่งวัตถุขนาดเล็กแต่ถ้าชั่งน้ำหนักเราล่ะเราลอง set up น้ำหนักเราไปแล้วครั้งแรกใช่ไหมครับผมจะลองเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับวางไว้ที่กล้องด้านบนวางไว้ที่ตรงนี้แล้วกล้องด้านบนจับให้ดูนะครับแล้วผมจะนำตัวตราชั่งเนี่ยวางไว้ที่พื้นแล้วผมจะขึ้นชั่งน้ำหนักพอชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ พอเราชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีขึ้นตรงที่จอตรงนี้เลยว่าน้ำหนักผมเนี่ยอยู่ที่ 66.25 กิโลด้วยกันนะครับเราก็กดบันทึกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีบอกเลยว่าตอนนี้น้ำหนักวันนี้ของผมอยู่ที่ 66.25 กิโลซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 66.65 หรือน้ำหนัก 66.90 นะครับก็เนี่ยเป็นการชั่งแต่ละครั้งน้ำหนักผมลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆไม่ใช่ที่ลงอะไรหรอกปกติถือของนู้นของนี้แล้วขึ้นชั่งอันนี้ชั่งครั้งสุดท้ายเหลือ 66.25 ก็จะมีบอกนะครับว่าวันนี้ช่วงนี้ผมน้ำหนักอยู่เท่าไหร่แล้วเกณฑ์เป็นยังไงนะครับผมเนี่ยน้ำหนักถือว่าเบากว่า 76% ของผู้ใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็ในความสูงเท่านี้อะไรต่างเนี้ยมันก็จะมีบอกนะครับแล้วก็น้ำหนักที่เหมาะสมของส่วนสูงผมอยู่ที่ 70 กิโลกรัมดังนั้นผมควรที่จะต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับก็จะมีการบอกเอาไว้มีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีบอกสุขภาพซึ่งจริงๆแล้ว Xiaomi เขาไม่ได้มีแค่ตราชั่งนะครับเขาจะมีนาฬิกาหรืออุปกรณ์อะไรอื่นๆต่างๆมากมายที่เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายอุปกรณ์เช็คสุขภาพไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับแต่อันนี้มาแนะนำก็คือใน JD Central มีลดราคาอยู่เหลือ 499 กับตาชั่งกล้องวงจรปิด 799 ซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ของมี่นะครับมันมีอย่างอื่นด้วยนี่อย่างนาฬิกาอันนี้นะเป็นนาฬิกาเรียกว่า Smart Watch เนาะหัวเว่ยก็ลดราคาอยู่เหลือ 7,999 บาทหรือโทรศัพท์ McLaren นะครับ OnePlus ตัวนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นไว้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ละกันว่ามีของอะไรขายอีกเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโคโรนาน่ากลัวสั่งซื้อช้อปปิ้งออนไลน์เอาดีกว่าได้ไม่ต้องออกนะครับแล้วก็โดยประสบการณ์ของผมนะอันนี้แบบส่วนตัวเลยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันหรือเปล่าอุตส่าห์เดินไปถึงช็อป ไปถามราคาสอบถามราคาเสร็จปุ๊บลองเปิดแอปออนไลน์ต่างๆเอ้าสั่งออนไลน์ถูกกว่าส่งฟรีถึงบ้านสรุปกลับมาสั่งออนไลน์ที่บ้านไปหน้าร้านเพื่อแค่ไปดูสินค้าจริงก็แล้วแต่ความสะดวกสบายแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า ซื้อออนไลน์ยุคนี้ถูกกว่าจริง ฝากกันเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันของพวกนี้ที่มีอะไรเด็ดๆ น่าสนใจราคาโดนๆครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ